เขาย่างเล่นอยู่
พยายาม ออกกำลังกาย
ผูกใส่ขาโต๊ะ
อย่างนี้ได้ไหม
เออเขาอยากเล่นนะ
อย่างนี้ก็ออกกำลังกายไหม
ผูกตั้มๆ
มันจะได้สดชื่น
ไม่ยังก็
พยายามออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
อย่างนี้ได้ไหม อย่างนี้เรียกว่าออกกำลังกายไหม เหนื่อยตั้ง
เหนื่อยแล้ว น้ำหนักลดไหม
มายังเสียแม่ มันแน่มันอ้วนนะวันนี้ออกกำลังกายวันนี้
ผูกไว้พุ่นให้เขาย่างเล่นอยู่
พยายาม ออกกำลังกาย
ผูกใส่ขาโต๊ะ
อย่างนี้ได้ไหม
เออเขาอยากเล่นนะ
อย่างนี้ก็ออกกำลังกายไหม
ผูกตั้มๆ
มันจะได้สดชื่น
ไม่ยังก็
พยายามออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
อย่างนี้ได้ไหม อย่างนี้เรียกว่าออกกำลังกายไหม เหนื่อยตั้ง
เหนื่อยแล้ว น้ำหนักลดไหม
มายังเสียแม่ มันแน่มันอ้วนนะวันนี้ออกกำลังกายวันนี้